อ้าวสวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดพระเชตุพนวิมังคลารามนะครับผมเป็นหรือว่าเรียกชื่อสั้นๆได้แล้วก็เป็นที่รู้จักกันในนามของวัดโพนั่นเองครับ ผมก็ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญองค์ที่แห่งหนึ่งของประเทศไทยใช่ไหมครับปัน
ใช่ครับผม
มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ซึ่งวัดนี้นะครับวัดโพเนี่ยก็จะเป็นวัดประจำเอ่อวัดประจำรัชกาลของรัชกาลที่หนึ่งนะครับหรือว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับแล้วก็วัดนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นเอ่อมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยนะครับผมซึ่งเอ่อในสิ่งที่สำคัญของวันนี้ก็คือการได้รับเอ่อเกียรติจากยูเนสโกเป็นว่าจารึกวัดโพเนี่ยเป็นมรดกความทรงจำทางโลกนะครับในวันที่
อ่าฮะ อืม
สิบหก มิถุนายน พศ สองห้าห้าสี่ ครับผม
อ่า
สวัสดีครับวันนี้เข้าสู่สถานที่แรกของวัดโพนะครับก็คือพระวิหารพุทธไสยาสน์นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย
นะ อ่าอย่างเมื่อคืนก็ ไลฟ์สด
ด้วยความ
เกี่ยวกับปีชง
ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่ามีเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเราเลยไม่สามารถพาเข้าไปบรรยายข้างในได้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะทำการ
นะ กระผมก็เข้าไปคอมเมนต์ นะครับแล้วก็ถาม
เก็บ บรรยากาศภายในวิหารออกมาให้ทุกคนดูนะครับก็
นะคอมเมนต์ด้วยถามด้วย
นอกจากนี้เนี่ยในวัดโพเนี่ยที่มีกิจกรรมตรุษจีนเนี่ยวันนี้มีการโฆษณาเรื่องของ
ในฐานะที่ผม บวชเรียนมาเก้าพรรษา
การแก้ปีชงนะครับเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เนี่ยผมคงต้องไปใช้บริการสักหน่อยนะครับก็
นะ ในฐานะที่โฆษกบวชเรียนมาเก้าพรรษาเนี่ย
ไปดูกันเลยนะครับว่า เนื้อหาของ
เข้าไปถามมันในกระทู้สดเลย
วิหารแห่งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ภาพต่อมานะครับที่จะได้เห็นเนี่ยคือบรรยากาศของวิหารพระพุทธไสยาสน์นะครับหรือที่เราเรียกกันจนติดปากว่าวิหารพระนอนวัดโพนะครับก็เป็นพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหูนะครับซึ่งตั้งอยู่ติดกับพระบรมมหาราชวังในด้านหนึ่งนะครับและอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะอยู่ติดกับฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับโดยเป็นพระนอนที่มีขนาดยาวเป็นอันดับสามของประเทศไทยครับ โดยยาวถึงสองเส้นสามวานะครับรองลงมาจากพระนอนจักรีและพระนอนวัดขุนอินทประมูลครับ ไปกันต่อ
อันนี้คือจารึกวัดโพนะครับผมซึ่งถูกบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นในรัชกาลที่สามหรือว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับซึ่งตัวของจารึกวัดโพเนี่ยได้รวบรวมศาสตร์องค์ความรู้ต่างๆในของประเทศไทยในสมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์โบราณคดี การเมืองการปกครอง แล้วก็วรรณกรรมต่างๆครับผมเช่นโคลงกาบกลแล้วก็ฉันท์ครับ ซึ่งตัวของจารึกวัดโพเนี่ยถือว่ามีความสำคัญอย่างมากในช่วงสมัยนั้น เนื่องจากไม่มีการเรียนการสอนไม่มีโรงเรียนไม่มีหนังสือในสมัยนั้นครับผมดังนั้นจุดที่รวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดของประเทศไทยนะครับให้ประชาชนได้สามารถศึกษากันได้อย่างทั่วถึงในวัดที่เป็นสถานที่สาธารณะจึงมีความสำคัญอย่างมาก ซึ่ง ตัวของจารึกวัดโพนะครับจะเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้โดยไม่มีข้อจำกัดทั้งทางด้านของวรรณะหรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆ ดังนั้นตัวของจารึกวัดโพนะครับจึงได้สมญานามว่าเป็นมหาวิทยาลัยของประเทศไทยครับผมซึ่ง ตัวของจารึกวัดโพเนี่ยยังได้รับการบันทึกเป็นมรดกทางความทรงจำถึงสามรายการด้วยกัน คือมรดกความทรงจำของประเทศไทยของเอเชียแปซิฟิกและก็ของเอเชียของโลกนั่นเองครับผม แล้วก็ต่อไปเราจะไปดูกันนะครับผมว่าในวัดโพเนี่ยมีสิ่งใดที่น่าสนใจอีก ไปกันต่อ
ครับสำหรับประวัติความเป็นมาของฤาษีดัดตนนะครับ เริ่มมาจากพระบาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือรัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดเกล้าให้รวบรวมตำรายาและปั้นท่าฤาษีดัดตนไว้เป็นทานรูปปั้นท่าฤาษีดัดตนที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนั้นไม่ทราบจำนวนแน่ชัด เดิมปั้นด้วยดินปิดทองจึงชำรุดเสื่อมสภาพได้ง่าย ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้กรมหมื่นณรงค์ธีรักษ์ เป็นผู้ทรงกำกับ ช่างหล่อรูปฤาษีตัดดัดตนท่าต่างๆ รวม แปดสิบ ท่า โดยหล่อด้วยสังกะสีผสมดีบุก เรียกว่าซิน ปั้นแล้วนำไปตั้งไว้ตามศาลาราย โดยมีศิลาจารึก บันทึกสรรพคุณบรรยายสรรพคุณไว้เป็นโคลงสี่สุภาพ ซึ่งแต่งโดยกวีที่มีชื่อเสียงในสมัยรัชกาลที่สามครับ
เออครับและนี่ก็คือตัวอย่างของฤาษีดัดตนที่พบในวัดโพนะครับโดยท่านี้เนี่ยคือท่าที่สามสิบแปดเหลือคือการดัดตนแก้กล่อนในทรวงนะครับโดยตำราแพทย์แผนโบราณเนี่ยกล่อนในทรวงก็คือชื่อโรคชนิดหนึ่งซึ่งเกิดจากการที่มีน้ำขังหรือของเหลวขังอยู่ในถุงอัณฑะนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดจากการมีเลือดขังเนี่ยเราก็จะเรียกว่ากล่อนเลือดถ้าเป็นน้ำก็จะเรียกว่ากล่อนน้ำเป็นต้นนะครับผม โดยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับท่านี้หรือว่า ความหมายของโครงสี่สุภาพเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมใครที่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับ เรื่องราวของฤาษีดัดตนหรือว่าท่านี้นะครับผมก็สามารถเข้ามาที่วัดโพได้ครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเฟิร์สเราก็อยู่ที่เจดีย์สี่กษัตริย์ครับผมก็คือจะเป็น เจดีย์ของรัชกาลที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ครับผมซึ่งก็ได้ประดิษฐานที่วัดโพแห่งนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างในจะเป็นยังไงแล้วก็สถานที่นี้ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรครับ ครับและตอนนี้นะครับก็เราก็อยู่ที่เจดีย์องค์แรกนะครับก็คือเป็นเจดีย์ของรัชกาลที่หนึ่งครับผมอย่างที่ทราบกันครับที่ว่ารัชกาลที่หนึ่งนะครับทรงได้มาตั้งราชธานีที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ได้มีวัดโพนี่แหละครับเป็นวัดประจำพระองค์นะครับผมเป็นวัดอารามหลวงหลวงนะครับจึงได้มีการประดิษฐานอะไรมากมายนะครับซึ่งเจดีย์ขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเราตอนนี้นะครับก็เป็นหนึ่งเจดีย์ที่ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ครับมีลักษณะเป็นอย่างไรครับเฟิร์ส
ก็ องค์ประกอบที่จะเด่นชัดนะครับก็คือกระเบื้องเคลือบสีเขียวครับโดยในแต่ละเจดีย์เนี่ยจะเอ้ยมหาเจดีย์เนี่ยครับจะมี สีที่แตกต่างกันโดย ในพระมหาเจดีย์ศรีสรรเพชญดายานเนี่ยครับจะมีลักษณะเป็นสีเขียวสร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเพื่อครอบพระศรีสรรเพชญซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนองค์ใหญ่สูงประมาณสิบหกเมตรโดยได้ฉลองมาจากพระราชวังที่กรุงศรีอยุธยาครับภายในบรรจุพระบรมธาตุครับ
โอเคครับผมก็เป็นเจดีย์องค์แรกของเรานะครับ ก็ขอเสริมนิดนึงครับกับสถาปัตยกรรมที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบเจดีย์ขนาดใหญ่ที่เป็นยอดมุมไม้ ยี่สิบ นะครับผมซึ่งเรียกว่ามีความอลังการสวยงามมากๆครับผมซึ่งเรายังมีอีกสามเจดีย์ครับผมของรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่ที่ทุกท่านได้รับชมกันครับ ครับหลังจากที่เรานะครับได้รับชมมหาเจดีย์ของรัชกาลที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่มหาเจดีย์ของรัชกาลที่สามนะครับมีชื่อว่าพระมหาเจดีย์มุนีบัตรบริขารนะครับ ซึ่งลักษณะของเจดีย์ในนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่ถูกก่อสร้างขึ้นมานะครับ
อ่า
ก็จะตรงกับมหาเจดีย์ของรัชกาลที่สองนะครับ ที่มีชื่อว่าพระมหาเจดีย์ชื่อค่อนข้างยากนะครับ ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวพร้อมนะพร้อมรับฟังนะครับ
ยากเลยครับในก่อสร้าง ครับผม
พระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกะรกนิทาน นะครับผมก็เรียกว่าชื่อทั้งสองชื่อนี้นะครับเรียกว่ามีความยิ่งใหญ่มีความสวยงามของมหามหาเจดีย์ทั้งสององค์นี้นะครับผมซึ่งลักษณะเป็นยังไงบ้างครับเฟิร์น
ครับ ยาก เราก็พูดถึงลักษณะที่เรามองด้วยตาแล้วเราเห็นละกันนะครับก็คือพระมหาเจดีย์ของรัชกาลที่สามครับตัวสีของกระเบื้องเคลือบนะครับจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองส่วนของรัชกาลที่สองเนี่ยครับจะมีลักษณะเป็นสีขาวโดยอ่ามันถึงจะแตกต่างเราสามารถแยกได้ด้วยอยู่แล้วแต่ความพิเศษคือทั้งสองพระมหาเจดีย์ถูกสร้างในช่วงเวลาเดียวกันก็คือช่วงเวลาของรัชกาลที่สามโดยรัชกาลที่สามเนี่ยได้ทรงพระราชอุทิศถวายแด่พระบรมราชนกครับซึ่งก็คือรัชกาลที่สองจึงทำให้ถูกสร้างในช่วงเวลาเดียวกันครับ
อ่าเรียกว่าจริงๆสามเจดีย์ของสามรัชกาลแรกนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกัน
ใช่ ครับ
นะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับเรายังมีอีกหนึ่งเจดีย์นะครับของรัชกาลที่สี่ที่
ครับซึ่งนั่นก็คือพระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย
อ่าใช่ครับซึ่งเรียกว่ามีความแตกต่างนะครับจากเจดีย์ทั้งสามองค์เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่าจะเป็นยังไงอยู่ด้านหลังนี้ครับไปไปครับ
ใช่ครับ
<laughs> ครับก็เจดีย์องค์นี้นะครับก็จะเป็นเจดีย์ของรัชกาลที่สี่นะครับถูกสร้างขึ้นมานะครับโดยที่ได้รับแรงบันดาลใจนะครับถ่ายแบบมาจากพระเจดีย์ศรีสุริโยไทยนะครับผมเป็นเจดีย์ในอยุธยานะครับผมได้นำมาเป็นรูปแบบนะครับในการที่จะมาสร้างเจดีย์องค์นี้นะครับผมซึ่งความพิเศษของเจดีย์องค์นี้นะครับก็จะมีคูหาเข้าไปในพระตัวของเจดีย์ได้นะครับผมซึ่งจะมีความแตกต่างจากเจดีย์ทั้งสามองค์ก่อนหน้านี้นะครับที่จะไม่สามารถเข้าไปในภายในเจดีย์ได้ครับผมก็เจดีย์ตัวนี้นะครับก็จะมีชื่อว่าพระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทยตามชื่อแบบที่ได้ถอดมาจากอยุธยานั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูต่อครับว่าในวัดโพแห่งนี้นะครับนอกจากเจดีย์สี่กษัตริย์นี้แล้วจะมีอะไรที่น่าสนใจที่เราควรจะเก็บรักษาไว้นะครับเป็นวัฒนธรรมไทยที่เราไม่ควรทิ้งค่าไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ครับแล้วก็มาถึงที่สุดท้ายของวัดโพแล้วครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุด iconic ของวัดโพเลยครับ โดยทั้งสองนี้ก็จะเป็นยักษ์วัดโพแล้วก็ยักษ์ยักษ์วัดแจ้งครับ
โอ้ไม่ใช่ครับผมที่นี่เอ่อนี่นี่เป็นที่เห็นเนี่ยก็เป็นแค่รูปปั้นสถาปัตยกรรมของจีนนะครับที่เอามาผสมผสานกับเอ่อกับวัดโพนะครับซึ่งเอ่อซึ่งมาจากตอนที่บูรณะบูรณะตอนสมัยรสามครับผมเอ่อส่วนทาง ยักษ์วัดโพเนี่ยจริงๆเนี่ยก็จะเป็นยักษ์ไทยจริงๆนะครับซึ่งอยู่อีกที่หนึ่ง เอ่อแล้วก็อยากจะฝากให้กับทุกท่านนะครับที่ได้มาดูคลิปนี้ว่าคนไทยทุกท่านที่ได้มาดูคลิปนี้นะครับว่าวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยมีอีกมากมาย อย่างที่เราพามาชมเป็นเพียงแค่วัดโพแค่วัดวัดเดียวนะครับ ซึ่งทางยูเนสโกเนี่ยก็เอ่อได้ขึ้นทะเบียนไว้แล้ว อยากจะให้อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยรักษาวัฒนธรรมไทยนี้เอาไว้ครับผม ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการพาทัวร์วัดโพของพวกเรานะครับ ก็เริ่มจากต้องขอขอบคุณสถานที่แล้วก็ ทุกๆฝ่ายในการจัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราอยากเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยได้ลองไปสัมผัสในสถานที่อื่นๆ ที่เราไม่ได้เก็บบรรยากาศมาให้ดูวันนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าได้สัมผัสแล้วเนี่ยคงจะเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างมากเลยครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้ ทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยโชคดีในปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ